ตอนนี้นะครับเราก็มาทำการ เตรียมท่อนพันธุ์นะครับ ก็คัดท่อนพันธุ์ รอบแรกก็คัดต้นที่ปาดจากใบด่างไปแล้วนะครับ แต่ก็มีติดขึ้นมาบ้าง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เราก็ ต้องคัดนะครับ ตอนนี้ก็ตัดไปแล้วนะครับ ใช้มีดนะครับในการสับ เพราะว่า เรา เราจะเน้นท่อนหนึ่งกับท่อนสองนะครับ อาจจะมีท่อนสามสี่แล้วแต่ต้นนะครับนี่ ความยาวก็ ยี่สิบห้าเซน แล้วก็ยี่สิบสี่แต่จริงๆตั้งไว้ยี่สิบเซนนะครับ แต่ก็มีเลยมาบ้างนะครับ คาดเคลื่อนมานิดนึง อันนี้ยี่สิบเซนนะครับ แล้วก็ใช้ต้นตาถี่นะครับ เราใช้ต้นตาถี่แล้วก็ลำต้นใหญ่ นะครับคัดท่อนพันธุ์ ก็ใช้มีดสับ นี่ครับสังเกตว่าจะ ไม่เจอต้นที่เป็นใบด่างนะครับคัดมาตั้งแต่ อยู่ไร่นะครับตัดต้นที่มันไม่เป็นใบด่างมานะครับนี่ ประมาณนี้ครับ